สวัสดีครับ จะมาทดสอบ ตัวละครใหม่นะ เป็น ตัวละครรับ อีโวมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่า skill หนึ่งจะมีความสามารถอะไรเป็นยังไง ลองดู วางไว้ตรงนี้ก่อนผมไม่แน่ใจนะเผื่อมันอาจจะตีเป็นลายก็จะได้สวยๆหน่อย skill หนึ่งเป็นไง เฮ้ยเท่นะ เท่นะครับ ติดเลือดไหลด้วย แรงอยู่นะติดเลือดไหลอ่ะ ใช่ไหมตัวเดียวไหม skill หนึ่ง หลังจากอีโวมาแล้ว stack ไม่ได้ทำนะเป็น B 4,717 cooldown 5.4 วิ ระยะ 17.4 ถ้าไปอีกขั้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับ 8,728 cooldown 5.0 ระยะ 17.9 น่าจะมีตัวหนี เดี๋ยวดู ถ้าอัพไปเป็นขั้น3จะมี stack ขึ้นมา เหมือนจะ ติดเลือดไหลเพิ่มปะ รอดูก่อน ดูนะครับเป็นไง ชกเนี่ย ชกหรืออะไร คล้ายๆ skill เมื่อกี้นะ มันเท่นะผมว่า มีไฟอยู่ด้านหลังด้วย ขั้น 3 นี้ระยะนี่ 6.3 เอ้ยระยะ 20.6 cooldown 6.3 damage 10,300 ถ้าไปขั้นหนึ่งจะเป็น 10,200 12,000 ขอโทษครับ 12,000 cooldown 5.9 ระยะเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง 21.7 แต่ยัง skill ยังเหมือนเดิมเพิ่มแค่ damage เราข้ามไปไวๆแล้วกัน แบบเป็น skill ต่อไปเป็นวง circle AOE ที่กว้างขึ้นมานะ ได้ระยะมา 25.0 แล้วก็ cooldown 5.9 damage 13,000 ลองดูกันก่อน มันจะเท่ไหมน่ะดูนะ เดี๋ยวต้องยิงตัวนี้ เหมือนเกี่ยวกับเลือดทั้งหมด นี่ อัพขั้นต่อมาเป็น อัพขั้นต่อมา damage 10,500 skill เปลี่ยนเลยนะ 19,500 cooldown 7.2 cooldown เพิ่มขึ้น ก็ระยะ 28.8 เหมือนจะตีมาจากด้านบนป่ะ เดี๋ยวดูนะ ลองดู ต้องมองจากมุมนี้ป่ะ เดี๋ยวดูนะ เหมือนแบบว่า อารมณ์เหมือนเลือดไหลมากกว่า นี่ แล้วก็เป็นไฟสีเลือด เป็นเพลิง wave ที่ 44 นี่เลือดมอน 5,000 นี่สบายๆเลยนะ เพราะว่า damage เข้าไป 19,000 แล้ว แล้วก็อัพอีกขั้นหนึ่ง เพิ่ม damage ลด cooldown แล้วก็เพิ่มระยะนะ เป็น 21,623 cooldown 6.8 ระยะ 29.3 แต่ skill ยังเหมือนเดิม skill ยังเหมือนเดิม เท่ไหม แล้วก็ ขั้นต่อไป เป็นบรูซบอลเกี่ยวกับเลือด ที่เป็นบอล โอ้ ยิงก้อนเลือดออกมาใช่ไหม อ่านผิดออกเสียงผิดขออภัยนะ ลองดู ต้องมองจากระยะนี้ กูดาวไม่นานนะแต่มันตายไปแล้ว เพราะว่า นี่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไซเคิล AOE ตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะกว้าง แล้ว damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้ สำหรับตัวรับ ยังไม่ almighty นะยังไม่ทำ buff นะได้ buff คลิมาก็เลยเอามาใช้ก่อน นี่ครับ ติดสถานะเลือดไหล มันต้องดูดีๆว่ามันติดเท่าไหร่มันต้องเห็นตัวเดียว2ตัวเงี้ย เดี๋ยวลองดูตรงนี้ skill ต่อมาก็ขั้นต่อไปก็เพิ่ม damage cooldown เท่าเดิมแล้วก็เพิ่มระยะ ก็ไม่เสียหาย แล้วก็ไปกันที่ขั้น10 damage เป็น 26,600 Red Moon พระจันทร์สีแดงเป็นยังไง โอ้ อ๋อนี่ไง Red Moon จริงๆ นี่ไง Red Moon แล้วก็ปล่อย damage ลงมาด้านล่างนะ ดูนะครับ นี่ โอ้ ใครได้ไปก็โกงนะเอาเรื่อง นี่ หากันได้ฟรีๆนะซื้อขายไม่ได้นะ เอาใจผู้เล่นสายฟรี อ่ะ สุดละขั้นสุดท้ายก็เหมือนเดิม นี่ ดูกันอีกที นะ กินเลือดฟุ้งเลยนะ ยังไม่ได้ทำ Almighty นะ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำ Almighty สรุป damage อยู่ที่ 29,000 เศษ 93 cooldown 7.7 แล้วก็ระยะ 39.1 เท่ไหมครับ เท่ไหมครับ ลองดูลองดู ตัวนี้มันคือตัวอะไรของอนิเมะครับ มาจากเรื่องอะไร ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย แล้วก็มีรูปตาอยู่ที่ตัวด้วยนะ นี่ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย แล้วก็คอมเมนต์กันมาครับ บัฟใหม่มันวนอยู่ดูรอบนอกนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหม่มา เดี๋ยวจะเอามารีวิวต่อให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะ สวัสดีครับ Demon Overlord กับสกิล Red Moon ยังเอานี่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย